บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ ว่าไงแก๊งเด็กวัด มารับเบรคฟาสต์แต่เช้าเลยนะ4 ตัว เจ้าดำใหญ่นี่ติดสัตว์หลายวันนะไม่มาหลายวัน ช่วงนี้หน้าผสมพันธุ์เขา โอ้ยกัดกันวุ่นวาย แย่งตัวเมียกัน ไปโน่นไปโน่นมานี่ โอ้ลมเย็นดีจังเลย อ่ะ ใจเย็นใจเย็นดาบดำใจเย็น
Okay.
ดาบดำดำใหญ่ อ่ะขาวลูกอ่ะขาวไปกินโน่นตาลใหญ่เอา
Okay.
เชิญ ขาประจำ4 ตัว คนผ่านไปผ่านมาเขาก็คงจะหาว่าเราบ้านะ <laughs> ให้วันละกี่มื้อนี่จะเลี้ยงอะไรกันเยอะแยะให้โอ้มาวัดเขามาขอข้าวกิน คนเขาก็มองว่าเหมือน เราทำให้เขาเคยตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็หิวเนาะเขาไม่อิ่มเขาถึงได้มาขอข้าวกินนะพูดถึงอะ วาสนาชาตินี้ก็เป็นได้แค่หมาวัดนะเด็กพวกนี้ หมาวัดหมาจรเนี่ยคุณภาพชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีไอ้ดำใหญ่นี่เห็บหมัดเต็มตัวเนี่ยเอา TikTok มาโรยนะไหนดูสิ ดีขึ้นติ๊กผง TikTok เนี่ยดีนะ เขาบอกไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ด้วยพวกเห็บหมัดเนี่ยค่ะเขาจะหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยปกติแล้วเต็มนะไต่เต็มทั้งเห็บทั้งหมัด แล้วก็จะผอมโซก็แบบมีพยาธิมีอะไรด้วยนะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายพยาธิเนี่ยเขา ได้ทุกตัวไอ้เจ้าดาบดำนี่ว่าจะพาไปฉีดวัคซีนถ่ายพยาธิก็ยังไม่ได้พาไปเลย ดาบดำนี่หัวนี่ว่าประสบการณ์มาอีกแล้วนี่
Okay.
ซ่านะเธอนี่ หมาเด็กแล้วก็ไปกำแหงกับหมาใหญ่เนี่ยเขาฟัดมานี่เพิ่งใส่ยาไปแผลเพิ่งแห้งดี อิ่มไหมลูกไม่อิ่มก็เอาเท่านี้ก่อนนะหมาพี่ข้างในยังไม่ได้กินเหมือนพวกเธอเลย หมาว่าได้กินข้าวก่อนหมาตัวเอง
คุณพ่อบ้านก็ แรกๆก็บ่นอยู่นะ <laughs> เธอจะมา ทำเป็นมูลนิธิดูแลหมาจรหมาวัดเหรอ <laughs> มันเยอะ หลังๆนี่แกก็เลิกบ่นละเอาที่สบายใจ
Okay.
ประเทศไทยเรามันยังไม่มีกฎหมายคุมกำเนิดหมาไปโน่น ดาบดำ มานี่มานี่มานี่อย่าไปอย่าไปลูก เดี๋ยวโดนลุมนั่นขาวกลับมาขาว ยายขาวเนี่ยเป็นตัวเมียตัวเดียวในกลุ่มนะ ถ้าผสมพันธุ์นี่ก็โดนลุมโดนอะไรน่าสงสารมากขาวมานี่ลูกมา ขาวเอ้ย
Okay.
พันอะไรหน้าตาแบบนี้ขาวเอ้ยนี่แรกๆไม่ให้จับเลยมานี่ลูกมามานี่มานี่ขาวขาวพี่จะเอา TikTok มาโรยให้มานี่มานี่ขาวมีเห็บไหมลูก
No.
ขาวก็มีเห็บนะนี่ ขาวเอ้ยนี่โดนรังแกนะโดนเจ้าดำใหญ่โดนพวกหมาตัวผู้ลุม หน้าผสมพันธุ์นะน่าสงสารเขาวิ่งหนีร้อง โหยหวน หนีหนีหนีตาลใหญ่อย่ามาใกล้เขามานี่นี่ขาวเอ้ยวาสนาเกิดมาเป็นหมาวัด คงยังไม่ได้ทำหมันนะเนี่ยต้องมาทำให้ปีละครั้งก็อาจจะไม่ทั่วถึง เธอมีลูกกี่ตัวแล้ว อย่าให้หมาตัวผู้รังแกนะลูกนะวิ่งหนีนะ
Okay.
วาสนาหมาวัดมาอีกนะพี่ย่างไก่ให้อีกนะ
Okay.
เอาขนมไหมขาวเอาเอลเซ่ไหมลูกเซ่นี่สนไหม
นี่เอล
เด็กวัดชอบกินเอลเซ่ อะ ตาลใหญ่
Okay.
ชอบกินเอลเซ่เหรอลูก งานบุญเวลามีคนมาใส่บาตรมาอะไรคงจะมีขนมอยู่นะหมาบางตัวก็ไม่กินนะขนม หมาบางตัวก็ไม่กินอาหารเม็ดนี่กินทุกอย่าง อ่ะโอเคโอเคลูกโอเค โอเค เดี๋ยวค่อยกินใหม่นะ เนี่ย เจ้าขาวไม่ยอมให้โรยทิกทอก ทิกทอกยาผงฆ่าแมลงเห็บหมัดเหาไรประสิทธิภาพสูงได้ผลเด็ดขาดไม่มีพิษและปลอดภัย ใช้ได้ผลดีนะคะเวลาเราโรยไปเนาะตามตัวเขาเนี่ยเหมือนเห็บหมัดเขาจะไม่ชอบอ่ะเขาก็จะหนีไปนะสังเกตจากพวกครอบครัวแม่โอชินอ่ะ
Okay.
โรยไปวันแรกพอวันที่สองมาก็หมัดไม่ค่อยมีเลยนะหายไปเลยละขาวมาโรยทิกทอกก่อนไม่ให้กินขนมนะ
No.
ตาลใหญ่ มานี่มานี่มานี่
No.
มานี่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 มาดูอะไรนี่กินได้หรือเปล่าเนี่ยมาดูเร็วๆ ตาลใหญ่ไอ้เจ้านี่ฉลาดนะมาเฝ้าวันละ3 มื้อเลยนะนี่แต่ไม่ยอมให้จับตัว นี่ดาบดำกลับมาแล้วดาบดำมานี่มากินขนมดาบดำมากินเอลเซ่มากินเอลเซ่ลูก
Okay.
นี่ดาบดำนี่ให้โรยติ๊กตอกดาบดำให้โรยติ๊กตอกโรยลงไปเลย Good boy โอเค นี่ดาบดำเนี่ย โรยไป 3-4 รอบแล้ว ไปแล้วพี่ไปเอาเอลเซ่มาให้กิน เซ่นะ อ่ะ ติ๊กทอกให้ดาบดำ อยากกินอีกแล้วขาว ไม่ให้กินขาวไม่ให้โรยติ๊กทอกเอา ตาลใหญ่ ให้ดาบดำหน่อยโอเค ไปเล่นที่ชอบไปลูกไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะบ่ายๆค่อยมาใหม่นะย่างไก่ให้ใหม่ไปพี่ทำงานก่อน โอเคโอเค
Okay.